ฮะ
ให้ซื้อแอปเปิ้ลมาเราไปซื้อเกงในแอปเปิ้ลมาแล้วกูจะแดงได้มันจะให้ควาย โง่จัง
จะกินแอปเปิ้ลเหรอ
อ่ะ
เมื่อกี้เราเอาแฟงเชื่อมมาให้กินไม่กิน
ไม่ชอบ
ต้องแฟงไม่ชอบเหรอ
ไม่กิน
โอ้งอนไงเนี่ย
ไม่มายุ่ง
เก่งเหรอวะ
เสียงเป็นไรอ่ะ
โอ้โห งอนดีสัง
ไม่จะไปไหนก็ไปไป
อย่างงอนนักเลยอย่างงอนนักเลยที่รักเดี๋ยวนี้ช้าจะงอน กันใหญ่ เพียงนิดเดียวทำนางอ เพียงที่รอน้องก็ไม่ได้จะเอาอย่างไรเล่าที่รักษา จับหน่อยได้ไหม กอดหน่อยได้ไหม จูบหน่อยได้ไหม ขอจูบไม่ได้สักทีควักขี้ให้มึงดม
โอ๊ยฉัน
ชื่นใจมากสินะดมขี้กูเนี่ย
เสียกูทำไมเนี่ย
สังอ่ะ สังเมื่อกี้อยากกินแอปเปิ้ลอยู่เลย พอดมขี้ออกชื่นใจเลยสกปรกมึงบ้าปะเนี่ย
ใจเย็นสิจ้า
ให้แฟนมาดมขี้ตัวเองมึงบ้าเปล่า คนเรารักกันไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ขนาดนั้นก็ได้
ใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะ เราคบมาตั้ง3 ปีแล้ว พี่ยังไม่รู้เลยว่าหนูชื่ออะไร แล้วก็มีเรียกหนูตัวเองเขามึงกูเวลาทะเลาะ
เอามีมึงกูด้วยเหรอ
ใช่จ้ะคนเราก็ต้องมีปากเสียงกันบ้าง
หนูเหรอคะ มีหลายชื่อพี่เราชื่ออะไรดีล่ะคะเอาพ่อตั้งหรือว่าแม่ตั้ง
เอาแม่ละกัน
เอาแบบในสำโนครัวหรือว่านอกสำโนครัว
อ่ะก็ต้องในสมโนครัวสิจ้า
หรือพี่จะเอาแบบคนเรียกหรือแบบเจอกันแบบจังๆแล้วคุยกันเลย
ก็เอาเจอกันแบบจังๆ
เอาแบบในโรงเรียนหรือว่านอกโรงเรียน
เอาเป็นว่ากูเรียกมึงตัวเองแล้วกัน ไม่อยากรู้ชื่อมึงแล้ว
ไม่อยากรู้เหรอ
เรามาร้องเพลงคู่ดีกว่า
ได้ค่ะ
เอาเพลงไอ้นี่เลยดีกว่าแบบ ที่พระเอกเขาเกี่ยวกันอ่ะไอจูบเย้ยจันอ่ะ
เพลงอะไรอ่ะ เอ้ยได้
ร้องเพราะๆเลยนะ
ได้จ้ะ
โอ้นวลละออน้องจะเนียมอายไปทำไมอามาใกล้ๆดูสิจะอายไปไหนกัน
โอ้ยไม่เอาโอ้ยไม่เอาก็รู้ทันน้องอายพระจันทร์ดูสิท่านกำลังมอง
ถึงจะมองก็ไม่เห็นเป็นอะไรอะไรก็คงเป็นใจอยากจะให้เราสมปอง
เอาแต่ใจตามลำพองแหละฉันมองเห็นอยู่ยิ้มไปใน
จันไม่มองแล้วจันไม่มอง
ไม่มองหรอก
จันไม่มองว่ามึงไงอะไรอ่ะ
เดี๋ยว ใจเย็นก่อน
เอาละครับ
พี่ศักดิ์แล้ว ช่วยพี่ศักดิ์หน่อยแล้ว
เฮ้ย โอ้โห มึงเอามีดไปมึงเก็บทำไมเรา เฮ้ย
ใจเย็นก่อน ทะเลาะกันทำไมล่ะเนี่ย
มึงจับหมามึงไว้ดิ มึงไม่ช่วยกูล่ะ
เราไม่สู้
เราเป็นบัณฑิตเราไม่สู้คน เราใช้ความรู้ฆ่าคน เล่นหงเล่นหัวอีนี่เนี่ย
ทะเลาะกันทำไมเล่า
มะยม วันนี้พี่เรียนจบแล้วพี่ตั้งใจว่าจะมากราบลาพ่อขุนทรงยศกับแม่ริษยาพ่อกับแม่ของมะยมน่ะเขาอยู่บ้านหรือเปล่า
พ่อออกไปทำงานจ้ะแต่ว่าแม่เนี่ยอยู่ในบ้านเดี๋ยวอีกสักครู่คงจะออกมา
อ๋อ ดีนะ
สาวอยู่ไหนก็
รอ
พี่
ไม่รู้
อีกแป๊บ
รอนะแม่
เนี่ยพี่ยอม
นึงนะ
จ้ะแม่
เฮ้ย
อ้าว
ใครเนี่ย มาแล้ว
โอ้โดนตีที่ผมนี่ยืนขึ้นเลยเนี่ย เป็นใครเนี่ยมานี่มานี่มานี่คุยว่า
กูเนี่ยคนจะถามมากกว่าว่ามึงเนี่ยเป็นใครมาอยู่ที่บ้านกูได้ยังไง
ไหนบ้านใคร
นี่ไงบ้านกู
บ้านนี้
เออบ้านนี้แหละบ้านกู
แล้วแกเป็นใคร
นี่กูก็บอกกูเป็นเจ้าของบ้านนี้
เจ้าของบ้านหลังไหน
ก็บ้านหลังนี้
แล้วแกมาทำอะไร
ก็บ้านกูกูจะเดินตรงไหนก็ได้ทำไมล่ะ
แล้วใครเป็นเจ้าของบ้าน
ก็กูไง
แกเป็นใคร
โอ้ยนี่ ไอ้ไกลเลยไป มึงเลยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเจอ
นี่กูพูดไม่รู้เรื่องหรือมึงฟังไม่รู้เรื่องวะเฮ้ย
เออกูก็งงอยู่เหมือนกันไม่รู้กูฟังไม่รู้เรื่องหรือมึงพูดไม่รู้เรื่อง
แล้วบ้านใคร
อีนี่มันบ้าใช่ไหม ว้าย ตายแล้ว อีหนู มานี่เลยลูกมานี่เลยทำไมเนี่ยไม่สั่งไม่สอนผัวแค่นี้เองยังโตไม่เต็มที่เลยรีบมีผัวแล้วเหรอ
อาโธแม่ แม่ก็รู้ว่ามีผัวเนี่ยเพลินจะตาย
นี่มึงดูมันมองกูเป็นเครื่องทำเพลินซะได้
เลี้ยงมันไม่ได้ซะด้วย
เมื่อกี้นั่งใกล้ๆอ่ะรู้เลยนั่งกลางทุ่งเป็นไง
ทำไมอ่ะ
ได้กลิ่นโคลนสาบควายอ่ะ
อะไรวะ
ไม่ยอม
แม่ครับ มาพอดีเลยครับแม่ริษยา กล้ากำลังรอแม่อยู่พอดีเลยครับ สวัสดีครับแม่
เอากองไว้ตรงนั้นแหละ
กองไว้ตรงนี้แต่พวกก็มาสะดุดหัวแตก
ทำไมอยากจะโง่สะดุดก็เรื่องของมันสิ มึงมาบ้านกูทำไมกล้า
นี่
แม่ครับ ทุกครั้งที่กล้าเรียนจบ กล้า
มึงทำอะไรของมึงเนี่ยฮะ
เก็บไหว้
กล้าก็ต้องมานั่งคุยกับแม่ยมเรื่องแบบนี้ประจำทุกครั้งอยู่แล้วและที่สำคัญเรื่องที่กล้ากับแม่ยม เราทั้งสองคน รักใคร่ชอบคอกัน พ่อขุนทรงยศกับแม่ริษยาก็รับรู้ไม่ใช่เหรอครับ
จริงอยู่ ว่าพ่อกับแม่รับรู้แต่จะบอกอะไรให้นะ ว่าเมื่อก่อนกับตอนนี้มันไม่เหมือนกันเลยอีกแล้ว นี่ไม่รู้ตัวเลยใช่ไหม ว่าพ่อแกทำอะไรไว้บ้าง นี่ ฉันไม่อยากให้ลูกส วฉันนะ คบกับลูกของไอ้คนขายชาติขายแผ่นดินหรอกนะ
แม่
คุณแม่
ไม่เป็นไร กล้าไม่เข้าใจ
เรื่องจริงนะลูก
ถ้าหากว่าแม่ไม่รักกล้า แม่ก็บอกกล้ามาดีๆก็ได้ แต่กล้าขอร้อง แม่อย่าได้เอ็นเอียงไปถึงพ่อขุนไกรเลย มันจะทำให้พ่อขุนไกรท่านต้องเสียชื่อเสียง กล้าเป็นคนรักพ่อรักแม่ ความรักที่กล้ามีให้ต่อแม่ยม มันยังไม่เท่าเศษความรักที่กล้า มีให้พ่อแม่กล้าเลยครับ
ก็ใช่นะสิไอ้กล้า ก็เรื่องพ่อมึงน่ะมันแรงไง กูถามหน่อย ถ้าเกิดว่าลูกสาวกูไม่ยอม อยู่กินกับมึง ที่กูเป็นเหมือนพ่อมึง มึงไม่ขายลูกกูกินหรือยังไง เอาล่ะ ไม่ยอมก็ฟังแม่ด้วย ครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้าย ที่กูจะให้มึงเจอกับลูกสาวกูไม่ยอม ต่อจากนี้เป็นต้นไป ห้ามมาหาลูกสาวกูอีก แล้วก็ไม่ต้องเจอลูกสาวกูอีก คุณแม่คะ อีหรอ มานี่แล้วลูกมานี่แล้ว เดี๋ยวพอผู้คนพวกนี้มันไปกันหมดนะลูกนะหนูนั่นรีบไปซื้อพวกน้ำยาฆ่าเชื้อไอ้พวกเป็ดพวกยิกซออะไรก็ได้ลูก
ทำไมอะแม่
มาฆ่าเชื้อให้หมดเลยนะลูกนะ
เชื้อเก่าหรือเชื้อใหม่แม่
เอาก็เชื้อเก่าอะสิ
เชื้อเกย์เลย
โอ๊ย นี่ยกย้อน
เดินไปมีเชื้อโรคติด
เข้าใจไหมลูก
เข้าใจกับแม่
อ่ะ ไม่ยอม อีกอย่างหนึ่งนะลูกนะ อย่าให้แม่รอนาน พ่อแม่ ไม่ชอบรออะไรนานๆ
สัง ไปก่อนนะ
พี่กล้า พี่กล้าฟังมะยมนะ พี่กล้าอย่าใส่ใจ กับคำพูดของคุณแม่ลิษยา วันนี้คุณแม่อารมณ์ไม่ค่อยดี เขาไม่ได้ตั้งใจที่จะพูดพี่แบบนั้นหรอกจ้ะ
มะยม เจ้าเห็นใช่ไหม ว่าเดี๋ยวนี้แม่เจ้าไม่รักเหมือนแต่ก่อนแล้ว สงสัยไล่ส่งพี่อย่างหมูอย่างหมา ว่าพ่อคุณกลายเป็นคนขายชาติขายแผ่นดิน พี่เสียใจมากนะมะยม แต่มะยมไม่ต้องเป็นห่วง ถึงจะอย่างไรก็ตาม พี่กล้าคนนี้ ก็อยากจะขอรักแต่มะยมเพียงคนเดียว และก็จะรักตลอดไป และคงไม่ได้พูดกันอีก ดูแลตัวเองให้ดี คิดถึงพี่บ้างนะ มะยม
พี่กล้า ดอกไม้จะเปลี่ยนสี วันเดือนปีจะเปลี่ยนไป แต่มะยมขอให้พี่กล้ารู้เอาไว้ ว่ามะยมคนนี้ จะขอรักพี่กาแต่เพียงผู้เดียว แต่มะยมขอร้อง พี่กาอย่าใส่ใจ กับคำพูดของคุณแม่ริษยา เพราะยังไงคุณแม่ เขาก็เคยมีพระคุณกับพี่ พี่รับปากมะยมสิจ๊ะ
ได้ มะยม พี่รักปะ เราคงได้พบกันอีกนะมะยม
พี่กา
ก่อนจะลา น้ำตา ไหล
เสมือนหัวใจ จะขาด
ถ้าในตลาดถูกเมียไหล
จะเปลี่ยนหัวใจฟุ้งซ่าน
จะรักษาใจ ก็ไกล มอง
ต้องอยู่ ยังทรมาน
ดูแลตัวเองให้ดีนะมะยม พี่ลาก่อน พี่ลาก่อนนะมะยม
ไม่ยอมจะรอพี่ พี่รีบกลับมานะ